งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นกะอึกกะอัก มันเป็นจึกจึกจักจัก มันเป็นอยากได้จักกัก มันเป็นบ่คึกบ่คัก ตึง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  ตึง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  ตึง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  ต้องต้องต้อง จังซี่มันต้องถอน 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 สงลงเซ็งเลง มันเป็นสงลงเซ็งเลง สงลงเซ็งเลง มันเป็นสงลงเซ็งเลง มันเป็นบ่ลงบ่เลง มันเป็นคือโซ่บ่เข่ง มันเป็นวินวินเซ็งเซ็ง มันเป็นองลงเองเลง ตึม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 ตึมตึมตึม จังซี่มันต้องถอน จังซี่มันต้องถอน จังซี่มันต้องถอน
10 เทื่อ